السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. الحمد لله ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ยังคง ปกปักรักษา พวกเรา ละเว้นไว้ซึ่งชีวิต ต่อโอกาส ต่อลมหายใจ ในการดำรงชีวิตอยู่บนโลกดุนยา เพื่อการแสวงหา อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ในความเป็นอยู่ ในสุขภาพที่ดี ในศาสนาอิสลาม ซึ่งเป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ที่เราได้ ศรัทธาที่เราได้เลื่อมใส เดือนนี้เราอยู่ในเดือนรอบีอุลอาคิรในช่วงท้ายๆของเดือนรอบีอุลอาคิร ตามการคำนวณ ปฏิทิน ถ้าจำไม่ผิด เดือนรอมฎอนนั้น จะอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ นี่รอบีอุลอาคิร ยามาดิลอาวานยามาดิลอาคิร รายับชะบานรอมฎอน พี่น้อง นี่คือเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในแต่ละวันในแต่ละเดือน ในแต่ละปี มันเป็นสัญญาณให้เราได้สำนึกได้ใครควรบางหรือไม่ กับวันเวลาที่มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เวลาที่มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันเวลาของเราบนโลกดุนยาก็เริ่มน้อยลง พี่น้องครับ ดังนั้นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้ย้ำเตือนพวกเราก็คือว่า ให้เรากลับตัวกลับใจ พี่น้องครับ กลับตัวกลับใจ สำนึก ผิดต่ออัลลอฮ์ในความผิดพลาด ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในความผิดพลาด นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีได้สั่งเอาไว้ หะดีษตอนหนึ่งพี่น้องครับ อินนัลลอฮะอัซซะวะญัลลา แท้จริงอัลลอฮ์ ทรงรับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นผู้ทรงยิ่งใหญ่และมีเกียรติ ยักบาลุตเตาบะตัลอับดี แท้จริงอัลลอฮ์นั้น จะทรงรับ การกลับตัวของบ่าว นี่คือประตูแห่งการ สำนึกผิด ประตูแห่งการกลับตัวกลับใจ ยังเปิดกว้างให้กับพวกเรา อัลลอฮ์จะทรงรับการกลับตัวของบ่าวของอัลลอฮ์นั้น มาลัมยูกอรกิร ตราบใดที่วิญญาณ ยังไม่ถึงลูกเดือก พี่น้องครับ ดังนั้นนี่คือคำเตือน เรา อย่า เพลิดเพลินสนุกสนาน จนลืมการกลับตัวกลับใจ อย่าสนุกสนาน ในเรื่องดุนยาจนลืมความตาย พี่น้องครับ ดังนั้นบางที่ ความตายนั้นมันมาไม่ทันตั้งตัว มันมาไม่ทันตั้งตัว บางคนเป็นลมตายในรถ นะครับ นะตายง่ายๆเราไม่ได้ทันตั้งตัวเลย แม้การเตาบะตัว เราก็ยังไม่ได้เตาบะ เราประวิงเวลาการเตาบะตัว เพราะว่า เราคิดว่าเรายัง ไม่สามารถที่จะละจาก สิ่งที่ผิดต่อบทบัญญัติของศาสนาได้ ยังไม่ถึงเวลา พี่น้องครับ ดังนั้นเมื่อความตายมาถึงนั้น มันไม่ได้รอว่า ให้เราตอบัตตัวก่อน ให้เรากลับตัวกลับใจก่อน เดี๋ยวมาลาอิกะฮ์จะชักชีวิตแล้วนะให้เรากลับตัวก่อน มันไม่ใช่พันนั้น ดังนั้นพี่น้องครับ ก่อนที่ชีวิตจะถึงลูกกระเดือกนั้น ให้เราได้ เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิดพลาดนบีของเราพี่น้องครับนบีเองได้ทำแบบอย่างเอาไว้วัลลอฮ์นบีบอกว่าข้อสาบานต่ออัลลอฮ์ อินนีแท้จริงฉัน ละอัสตัฆฟิรุลลอฮะวะอะตูบุอิลัย ฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ และกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์ ฟิลเยามิอักซารมินซะบอีนะมัรรตัน ในวันหนึ่งนั้นมากกว่า70ครั้ง ก็เลยนบีนั้น กับเนื้อกับตัว ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ในวันวันหนึ่งนั้นมากกว่า70ครั้ง บางรายงานพี่น้องครับบอกว่า100 ครั้ง ที่นบี ได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ มากกว่า100 ครั้งมากกว่า70ครั้ง นี่พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่นบีได้ย้ำเตือนพวกเรานะ ในวันศุกร์เราได้มาฟังคุตบะห์ครั้งหนึ่ง เราก็ได้คิด ด้วยกับการนาซีฮะห์ ผู้ที่ทำหน้าที่คุตบะห์ นะครับย้ำเตือน ให้เราได้ สำนึก ในเรื่องราวของศาสนา นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีในรอบสัปดาห์ ที่ยังมีช่วงเวลา ในการเตือนใจเตือนสติพวกเรา นะครับ อย่าให้พวกเรานั้นหลงระเริง อยู่กับการใช้ชีวิตบนโลกดุนยา จนลืมภาระหน้าที่ ภารกิจ ในฐานะบ่าวของอัลลอฮ์ที่เราจำเป็นจะต้องทำในแต่ละวัน พี่น้องนะการกล่าวขออภัยโทษจากอัลลอฮ์นั้นสั้นๆให้เรากล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์สั้นๆอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เราก็ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ในความผิดพลาด นี่คือ หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการคุตบะห์พี่น้อง อยากจะชี้แจงให้กับพี่น้อง นะครับ ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาเรียนรู้ ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาเรียนรู้ วันนี้ บางสิ่งบางอย่างเราไม่ให้ค่าไม่ให้ราคามัน เพราะเรายังไม่จำเป็นต้องใช้มันที่ แต่วันหนึ่งที่เราต้องการจะใช้มัน เรารื้อทางบ้านเลย เพื่อจะห้ามัน นั่นพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่เราได้ปฏิบัติทุกวันนั้น ก็คือการละหมาด วันนี้ก็มาละหมาดกัน มาละหมาดวันศุกร์ เราละหมาดมาทั้งชีวิต บางคนละหมาดมา70 ปี ถามอายุของตัวเอง แต่เราลองถามตัวเองว่า ในการละหมาดของเราตั้งแต่เริ่มต้นตักบีร จนกระทั่งไฮสลามนั้น เราสามารถแยกแยะได้ไหม เราสามารถแยกแยะได้ไหม อะไรคือรูกุลของการละหมาด เราแยกแยะได้ไหม อะไรคือสุนนะห์ ของการละหมาด เราแยกได้ไหม นั่นพี่น้อง ถ้ายังแยกไม่ได้ พี่น้องนะ รีบพี่น้องนะรีบเร่งสู่การ ศึกษาเรียนรู้ ถ้าเรายังแยกไม่ได้ว่า ขั้นตอนนี้ รูกุลนะขั้นตอนนี้สุนนะนะ ถ้ายังแยกไม่ได้นั่นอันตราย อันตราย เมื่อเราขับรถบนทางน้นนั่น ป้ายบอกว่าโค้งอันตรายเราเข้าใจว่าทางตรงเถิมเข้าไปเถิมเข้าไปลุดโค้ง นั่นพี่น้อง อันนี้พูดถึงการจราจรบนท้องถนน เขาบอกว่าข้างหน้านั้นขึ้นควรชายเกียร์ต่ำ เราไม่ชาย ลงควรให้ชายเกียร์ต่ำเราไม่ชายอันนี้ อันตรายจะเกิดขึ้นกับเรา เช่นเดียวกันพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราทำละหมาดทุกวันเลย เราไม่ยังครบนี่ แต่เราก็ยังแยกไม่ได้ว่า ไม่ยัง ตรงไหนเป็นรูกุล ตรงไหนเป็นสุนนะ วะกอลันอุลามะ นักวิชาการเขาได้กล่าวว่า บุคคลใดละหมาด โดยไม่รู้ขั้นตอน วิธีการอาบน้ำละหมาด ไม่รู้ขั้นตอนวิธีของการละหมาด การละหมาดของเขาถือว่าไม่ซอบ ใช้ไม่ได้ นี่พี่น้องที่โบราณบอกว่ามันยังให้ลงข้าวว่าน เนี่ย เพราะอะไรอ่ะ มันใช้ไม่ได้อ่ะ ซ่อนมาอ่ะซ่อนเป็น10 ปีแล้ว ทำมาไม่ได้ กูจะไม่ยั้งให้ลมข้าวว่านต่อไปจนถึงวันตายเลย ถ้าคิดพนันไม่มีอนาคตแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนกับผม เรียนกับใครก็ได้ นะ เรียนกับใครก็ได้ที่เขาสอนให้เรารู้ว่า ขั้นตอนไหนของการละหมาดเป็นรูกุลขั้นตอนไหนของการละหมาดเป็นสุนัต พี่น้องครับ ทบทวนได้แล้วนะพี่น้อง ถ้าตนไม่รู้ขั้นตอนไหนรู้กุลขั้นตอนไหนสุนัตก็ไม่ต่างจากที่ตนขับรถ เหยียบรอยห้าที่ทางโค้งนั่นแหละ ไม่รู้จักว่าข้างหน้าบอกว่าโค้ง เกิดอุบัติเหตุประสบภัย นั่นพี่น้องครับ ผู้ละหมาดที่ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือฟัรดูอะไรคือสุนัต ประเด็นที่หนึ่งพี่น้อง หากผู้ละหมาดมีความเข้าใจหรือยึดมั่นต่อรูกุลหนึ่งว่าเป็นสุนัต เช่นเขายึดมั่นว่าการอ่านฟาติฮะห์นั้น สุนนะ ไม่ใช่รูกุล การละหมาดของบุคคลนี้นับว่าใช้ไม่ได้ ไปยึดถือว่าสุเราะห์ฟาติฮะห์นั้น มันสุนัต ไม่ใช่รูกุล การละหมาดของบุคคลนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ ประเด็นที่สองพี่น้อง ผู้ละหมาดที่เป็นคนเอาวามคนเอาวามคือชาวบ้านทั่วไป ชาวบ้านทั่วไป หนึ่งเข้าใจต่อสุนนะห์หนึ่งว่าเป็นรูกุล นั่นชาวบ้านทั่วไปเข้าใจว่าสุนัตเป็นรูกุลหมด สองเขารู้ว่าในละหมาดนั้น มีทั้งสิ่งที่เป็นรูกุลและสุนัต แต่ว่าเขาไม่สามารถแยกแยะได้ชัดเจนอีกทางเขา มิได้เข้าใจผิดว่ารูกุลหนึ่งเป็นสุนัต สามเข้าใจและยึดเมารวมไปว่าทุกอิริยาบถของการละหมาดเป็นรูกุล ทั้งสามกรณีนี้ไม่นับว่าเสียละหมาดแต่อย่างใด พี่น้องครับ เราจะยึดแบบไหนล่ะ การยึดของเรานั้น ยึดแบบไหน ดังนั้น สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดพี่น้องนะเราต้องเรียนให้รู้ ดีกว่า เป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด อะไรคือรูกุลในละหมาด รูกุลกอลบี ที่ใช้หัวใจนั้นคือการเนียต รูกุลเกาลีที่ใช้การ พูดการเปล่งเสียงออกมามีห้ารูกุล วันนี้บอกไม่หมด รูกุลฟิอลีที่ใช้การเคลื่อนไหว อิริยาบถมีอยู่6รูกุล นั่นพี่น้อง รวมกันเป็นเท่าไหร่ล่ะ11 12และเรียงลำดับเป็น13พอดี นั่นพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราทำทุกวันนะ พูดในสิ่งที่เราทำทุกวัน ตรงไหนเป็นรูกุลสั้นตรงไหนเป็นรูกุลยาว บางคนสุญูดสั้นไปเอียตีดานยาว เห็นไหม บางคน สุญูด สั้นหนังระหว่างสุญูด ยาว ขอโทษนิดนึงเมื่อกี้พูดผิด บางคนสุญูดใช้เวลานิดเดียวแต่หนังระหว่างสุญูดใช้เวลานาน พอได้ยัง พอเราไม่รู้ว่า รูกุลสั้นมีกี่แห่ง รูกุลสั้น พี่น้อง รูกุลสั้นนั้นมีอยู่สองแห่งพี่น้องครับ เอียติดาน ขึ้นจากรูกัวนั้นเอียติดาน เติ้นอย่าแฉนาน พอมันเป็นรูกุลสั้น สุญูดครั้งแรก ทบหัวขึ้นมาหนังนั่นเขาเรียกว่าหนังระหว่างสุญูดอย่าหนังนาน เขาเรียกว่ารูกุลสั้น ที่เหลือนั้นเป็นรูกุลยาวหมด เห็นไหม นี่สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจพี่น้องนะ สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนะครับ เราจะต้องแยกแยะให้ได้มิเช่นนั้นแล้วเราจะอยู่ใน สถานภาพของผู้ที่สุ่มเสี่ยง การละหมาดของเรา ใช้ไม่ได้ วันนี้เอาสักเรื่องพี่น้องนะ ในเรื่องของการยื่น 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 ยื่นไม่ได้ ให้หนังแบบไหน ถึงจะดี หนังแบบไหนถึงจะดี พี่น้องนะ หนังแบบไหนถึงจะดี จริงๆแล้วการยื่นนั้นคือรูกุลละมาด การยื่นนั้นคือรูกุลละมาด ถ้าใครมีความสามารถยืนได้ แต่ไปนั่งละหมาด ที่เป็นฟัรดู ถือว่าการละหมาดของเขาใช้ไม่ได้ ซึ่งแตกต่างจากการละหมาดสุนัต เดินยืนได้แต่อยากนั่ง ละหมาดสุนัต ไม่หมู่ขาไม่เสียหาย ละหมาดสุนัตนี้ยืนได้แต่อยากนั่งนั่งเลย แต่ว่าผลบุญของการนั่ง จะน้อยกว่าผลละบุญของการยืน นั่นต้องชี้แจงตรงนี้ ที่นี่ ที่เราเห็นปัจจุบันพี่น้อง การนั่งละหมาดบนเก้าอี้ นะ การนั่งละหมาดบนเก้าอี้นั้น ฟัตวาจากอียิปต์ พี่น้องนะ เขาบอกว่าการนั่งละหมาดบนเก้าอี้นั้น มิได้มีแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อย่างใด ทำความเข้าใจนะคนนั่งเก้าอี้อย่าเสียใจก่อน มันได้แต่เดี๋ยวจะบอกรายละเอียด การนั่งบนเก้าอี้นั้นไม่มีแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กระนั้น มิได้หมายความว่าการนั่งละหมาดบนเก้าอี้เป็นสิ่งฮารัมไม่ใช่ การคนที่นั่งไม่นั่งบนเก้าอี้ไม่ได้ฮารัม ไม่มีแบบอย่างจากนบีก็จริงแต่ไม่ได้ฮารัม เราพิจารณาพนีพี่น้องหากคนคนหนึ่งมีความจำเป็นต้องนั่งละหมาด เขาเลือกที่จะนั่งละหมาดบนเก้าอี้ โดยที่เขายังสามารถลงไปสู่ยูดบนพื้นได้ อย่างสมบูรณ์ การนั่งบนเก้าอี้ในลักษณะเช่นนี้ไม่มีผลเสีย เช่นเรานั่งเก้าอี้เรายืนไม่ได้ แต่เวลาสุญูดเราลงไปสุญูดบนพื้นได้ สุญูดของเรานั้นสมบูรณ์ การนั่งบนเก้าอี้ในลักษณะเช่นนี้นั้นไม่มีผลเสีย สามารถจะทำได้ ในทางกลับกันพี่น้องหากเขานั่งละหมาดบนเก้าอี้ แต่เขาไม่สามารถลงไปสุญูดบนพื้นได้ ในขณะที่หากเขานั่งละหมาดบนพื้นเขาสามารถลงไปสุญูดบนพื้นได้ กรณีเช่นนี้ ไม่อนุญาตให้เขานั่งละหมาดบนเก้าอี้ นี่ฟัตวานะพี่น้องนะ อุลามะฟัตวามาแล้ว คนที่นั่งบนเก้าอี้ถ้านั่งพื้นได้ แล้วสามารถ สุญูดบนพื้นได้แบบนั้นดีว่า แต่ว่าถ้านั่งบนเก้าอี้ลอยๆแล้วสามารถลงไปสุญูดบนพื้นได้ แบบนั้นถือว่า ได้ อนุญาต นี่คือ ข้อเสนอแนะ แต่วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับยาวไม่ได้ คนนั่งเก้าอี้ถ้านั่งพื้นได้ ดีกว่า นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ หนังแล้ว ยกขึ้นไม่รอด อีกเรื่องนึง แต่ถ้าว่า หนัง ในสภาพไม่ยั่งนั้น เพราะถ้าเราหนังบนเก้าอี้เราสุญูดบนอากาศเท่ากับว่าเราบกพร่องในรูกุลยื่นกับบกพร่องในรูกุลสุญูด นั่น ถึงแม้ว่าเราจะจำลองเหตุการณ์ว่าไม้ด้านที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นพื้นที่สุญูดแต่เราก็ยังสุญูดบนอากาศ ถ้าเราทำได้ให้หนังพื้น แล้วสุญูดบนพื้นให้ได้ ยื่นไม่ได้ไม่ผือ ยื่นอันฟาติฮะไม่ได้ไม่ผือ หนังรอเกาะไป นะแต่ให้สุญูดบนพื้น เสียแค่เหลือง ถายื่นอย่างเดียวยื่นไม่ได้แต่ไม่บกพร่องในเรื่องสุญูด นั่น นี่พี่น้องทางออก ที่สถาบันฟัตวาประเทศอียิปต์ได้แถลงการเกี่ยวกับ มัสอะละห์ประเด็นนี้ นะนี่คือข้อเสนอแนะให้กับพี่น้อง ไม่ได้บ้าตาย แต่จะหาวิธีการให้พี่น้องสมบูรณ์ในการละหมาดมากที่สุดในฐานะผู้นำ อิหมัม เดี๋ยวว่าอิหมัมไม่บอกาผมทำปนีมาตั้งนานอิหมัมไม่บอกา อิหมัมบอกแล้วแต่เราค่อยๆปรับเปลี่ยนปรับปรุงไป นะครับอินชาอัลลอฮ์ วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์